สวัสดีครับยังอยู่กับอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ เป็น AK นะครับอีกหนึ่งตัวที่เราจะมาทำรีวิวเก็บไว้เป็นผลงานแล้วก็ ทำรีวิวไว้ให้เพื่อนๆชมเอาไว้ตัดสินใจในการเลือกปืนไปลงสนามกันนะครับหรือว่าเอาไว้ใช้งานที่บ้าน ตอนนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เราภูมิใจนำเสนอก็เป็นรุ่น CM076A นะครับ มา เรามาแกะกล่องดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับหน้ากล่องที่เขาบอกว่า ไม่ต่ำกว่า18 ปีนี่ ควรจะพิจารณานะผู้ปกครองควรให้คำแนะนำนะครับ จากโรงงานมาเปิดมาเจอคู่มือก่อนอันดับแรกเลยแล้วก็เจอลูกกระสุนทดสอบนะครับ เราอย่างนี้กันดีกว่าเนาะ โอเค คู่มือการใช้งานนะครับกระสุนทดสอบและแผ่นปิดท้าย CR นะครับเขาให้มา จากโรงงานแล้วก็แม็กกาซีนที่เป็นแม็ก โมนะครับแม็กแบบปั่นนะครับ แม็กโมเป็นออกทรง P-Max นะครับ แบตเตอรี่นิกแคดเมียมนะครับของ AK 1 ก้อนนะครับ แล้วก็หม้อแปลงชาร์จแบตเตอรี่นะครับก็ชาร์จคู่กันอย่างนี้นะครับ เอาไปเสียบชาร์จปั๊บนะครับก็เสียบเสียบกับหม้อแปลงเสียบกับหม้อแปลงไฟที่บ้านนะครับ เสียบกับปลั๊กไฟที่บ้านนะโทษทีแล้วก็ไฟสีแดงจะขึ้นตรงนี้นะครับ ก็ไฟสีแดงขึ้นตรงนี้จะไม่ดับนะครับจะไม่ดับ ก็กะเอาประมาณ1ชั่วโมงนะครับประมาณ1ชั่วโมงไม่เกิน2ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับสำหรับแบตเตอรี่นิกแคดเมียมตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวปืนนะครับ ในกล่องยังจะมี ตัวปรับศูนย์หน้า AK แถมมาให้อีก1ตัวนะครับแล้วก็สายกันความชื้นอันนี้ก็หมดแล้วไม่มีอะไรนะครับขออนุญาตเอากล่องออกก่อนเนาะ ไปเดี๋ยวเรามาดูบทวิเคราะห์ของตัวปืนกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะเล่าให้ฟังเป็นชิ้นๆไป ครับให้กล้องแพนดูก่อน สำหรับวิธีการ สั่งซื้อเข้ามาก็ ให้ใช้วิธีการทักไลน์เข้ามานะครับใต้คลิปวิดีโอนี้เรา จะทิ้งลิงก์ของ Line แอดไว้นะครับ ทุกคลิปวิดีโอเลยนะครับบางคลิปวิดีโอผมไม่ได้พูดก็ ให้กดตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับแล้วลิงก์ของ QR code Line โปรแกรม Line นะครับก็จะสไลด์ขึ้นมาเพื่อนๆกด QR code อัตโนมัติ พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคนที่เล่น Line แต่ โทษทีสำหรับคนที่เล่นแต่ Facebook ไม่เล่น Line นะครับใต้ลิงก์ของ Line มันก็จะมีลิงก์ของทางเพจ Facebook ที่ร้านนะครับสามารถกดลิงก์ทักทายส่งข้อความเข้ามาคุยกันนะครับกดถูกใจเพจก่อนแล้วกดส่งข้อความเข้ามาคุยกันในเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมของปืนตัวนี้ที่ผมอาจจะพูดไม่ครบนะครับถ้ามีคำถามก็ทักเข้ามาถามกันได้นะครับพูดคุยกันได้นะ ในคลิปวิดีโอนี้เราขออนุญาตไม่พูดเรื่องราคานะครับ ทุกคลิปวิดีโอของที่ร้านส่วนใหญ่ผมจะแทบจะไม่พูดเรื่องราคาเข้าไปเลยนะครับมันเป็นนโยบายของทาง ทางสื่อออนไลน์นะครับหรือว่าจะเป็นนโยบายของทางเพจ Facebook นะครับ Instagram IG แล้วก็ทาง YouTube ก็เป็นนโยบายเดียวกันเขาไม่ให้เราขายนะครับเขาพูดตรงว่าเขาไม่ให้ผมขาย สิ่งเทียมอาวุธหรือว่าปืนบีบีกันที่หน้าตาคล้ายคลึงกับอาวุธครับไม่ให้เราลงขายเป็นเรื่องเป็นราวนะครับไม่ให้ใส่ราคาในป้ายราคา ในคลิปวิดีโอด้วยครับสิ่งที่ผมทำได้ก็คือมาทำรีวิวให้เพื่อนๆชมเช่นนะครับชั่งน้ำหนักนะครับวัดความยาวนะครับทดสอบความเร็วกระสุนแล้วก็ความแรงปากกระบอกอย่างเงี้ย เราทำ ผลงานเก็บไว้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้ชมได้นะ อันดับแรกเลย ขอชั่งน้ำหนักกันก่อนนะครับ
2 กิโล รวมแม็กนะครับ3 กิโลครับ
3 กิโลพอดีเลยครับถ้าแม็กออกอยู่ที่2 กิโล
2 กิโล2 กิโล 9ขีดครับ
8 ขีด 9ขีดนะครับแสดงว่าแม็กนี่ประมาณ1ขีดเนาะ แบบไม่มากเท่าไหร่นะฮะ มันขีดกว่า2ขีดอะคุณบอส ก็ตีไป3กิโลนะครับ ตัวปืนนี่น้ำหนักถือว่าหน้าตาเล็กๆอย่างนี้แต่น้ำหนักถือว่าสูงนะฮะ เพราะว่าตัวปืนที่ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า body เขาเป็นอลูมิเนียมนะครับที่น้ำหนักมันจะดูเหมือนกับหนักเหมือนเท่ากับพวก AK ทั่วไปเพราะว่าตัว body เนี่ยเนื่องจากเป็น body อลูมิเนียมทั้งตัวแล้วชุดหน้ารางหน้าเนี่ยเป็นรางหน้า AK ทรง URX แต่เป็นอลูมิเนียมแท้ๆนะตัวนี้ทำให้ตัว body เขาสรีระเขาเลยมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะฮะแล้วก็ตัวปลอกลดแสงนี่ก็เป็นปลอกลดแสงแบบ อันนี้เป็นปลอกลดแสงเหล็กนะครับที่ผมเคยลองก็คือแม่เหล็กดูดติดเลยนะฮะ สวยงามมากนะครับปลอกลดแสง AK แบบทรง tactical นะครับ ชุดรางหน้านี่ก็เป็นราง Picatinny 20 มิลแต่ว่าสวยงามมากนะครับเดี๋ยวบทวิเคราะห์ของตัวปืนเนาะ รางนี่ก็ถอดได้นะครับถอดขันหกเหลี่ยมแล้วสามารถถอดชุดรางออกมาได้เลยนะครับ มีรางติดอุปกรณ์เสริมเฉพาะด้านบนนะครับด้านข้างนี้ไม่มีนะครับ ด้านข้างนี้ไม่มีเป็นชุดหน้าแบบเกลี้ยงๆเลยแต่นะครับแต่รางที่มันสามารถมาแปะ รางเสริมแบบนี้นะครับแต่ว่าแปะตรงนี้เขาเรียกว่าราง URX นะครับมีขายนะครับจะใส่ด้านข้างนี้1ชิ้นข้างล่างที่2ชิ้นนะครับแล้วได้ใส่ด้านขวาที่3ชิ้นจะใส่แบบรอบทิศทางก็ บอกได้ครับเรามีขายเราสั่งมาแล้ว คันลังนะ คันลังตัวนี้นะฮะ พอเปิดมาปุ๊บเพื่อนๆจะเจอกับตัวปรับ hop นะครับตัวนี้เป็นตัวปรับเรือน hop นะครับนะฮะถ้าดันมาด้านหลังตรงเนี้ยลูกก็จะเหินถ้าดันไปด้านนี้ลูกก็จะมุดนะครับข้างในมองไปดีๆก็จะเห็นเป็นโทษนะฮะ เป็นตัวเรือน hop อลูมิเนียมนะครับแล้วก็ท่อทองเหลืองอันนี้ก็เป็นตัวชุดลำกล้องของเขานะฮะส่วนบาเรลนอกนี่เป็นแน่นอนเป็นอลูมิเนียมแน่นอนแล้วนะครับ โอเคนะครับ ปึ๊บไหลมาถึงตรงนี้นะครับ นี่คือปรับโหมดตำแหน่งนี้คือตำแหน่ง safe นะครับ ไกอยู่ตรงนี้นะครับ ไกกดไม่ได้นะ ถ้าปรับลงมาตรงกลางนี้ก็คือเป็นตำแหน่งของ นะ automatic นะครับกดไกค้างไว้ก็ออกรัวเป็นชุดนะครับ ถ้าปรับลงมาข้างล่างสุดนะครับ กดไกค้าง กดไกก็จะเป็น semi ทีนัดนะครับตับตับตับออกไปทีนัด นะเพื่อเราสังเกตดีๆนะครับตัวปรับโหมดตรงนี้ก็จะมีรอยอย่างนี้นะครับเป็นรอยสวิงนะครับเห็นไหมเป็นรอยอาจจะเป็นรอยสวิงนี่ผมแกะกล่องใหม่มาให้ชมนะแต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนทำให้มันเป็นรอยนะสิ่งที่เป็นรอยนี่คือโรงงานเขา QC หรือเขา test มานะครับ อ่ะไล่มาจนถึง grip มอเตอร์นะครับ grip มอเตอร์นี่ก็เป็นทรง ออกแนวคล้ายๆ M4 นะครับเป็นตูดระบายความร้อนนะ ก็เป็นทรง AK นะครับถ้าให้เปรียบกับทรงของ M4 ก็จะเป็นทรง Tango Down นะครับคล้ายๆทรง Tango Down ของ M4 พันท้ายนะครับแกนพันท้ายอลูมิเนียมที่แน่ๆละท้ายเนี่ยให้ท้าย CTR มาครับ ท้ายตัวนี้เขาชื่อว่าท้าย CTR Max Full นะครับด้านหลังก็จะเป็นยางอย่างนี้ โอเคนะปรับได้5ระดับนะครับเหมือน M4 มาดูแกนพันท้ายตรงนี้นะครับเพื่อนๆกดตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ หนีบนิ้วหนีบนิ้วเห็นไหมครับ โอเคสามารถพับท้ายได้นะครับ กลายเป็นว่าพอ พับปุ๊บปืนเหลือแค่นี้ นะครับเหลือแค่นี้เหลือเล็กนิดเดียว เวลาจะพับกลับก็ง้างนิดนึงครับ กลับไปก็จะเป็นล็อก มาดูด้านนี้กันบ้างครับ ด้านนี้นอกจากท้ายสวิงมาฝั่งนี้แล้วนะครับ ก็ โดยรวมแล้วก็ไม่มีอะไรด้านนี้ก็เรียบๆสวยๆ หลังเต่านี่ครับหลังเต่าก็คือตัวแผ่นหลังเต่าตัวนี้นะครับ กดแล้วยกออกนะฮะเห็นไหม กดแล้วยกออกนี้หลังเต่าเป็นหลังเต่าแบบสวิงนะครับสวิงสปริง โอเคนะสวิงนะเป็นสปริงสวิง มีราง Picatinny อยู่บนหลังเตา อันนี้ไม่ต้องไปถามซื้อมาติดนะครับโรงงานเขาติดมาให้นะครับ ดูส่วนหน้าส่วนหลัง ส่วนหลังจะเป็นแบบนี้ นะ ส่วนหน้าอยู่ตรงนี้ ครับส่วนหน้าก็จะมีตัวเมื่อกี้ที่ผมเกิดกล่องมาก็เป็นตัวผีเสื้อนะครับตัวนี้สำหรับ หมุนสูงต่ำนะครับ เขาให้ราง Picatinny มาบนสันหลังนี้ผมคิดว่า เหมือนส่งเสริมให้เราซื้อ dot ใส่ใช่ไหมคุณบอส
ใช่ครับ
ใส่ dot เสียเงินเพิ่มอีกแล้วใช่ไหมจริงๆตัวเดิมเขาก็ตัวเดิมๆนี่เขาคลาสสิกอยู่แล้วนะแต่ว่าใส่ dot นี่มันสักอะไรดีอะ Micro T1 นี้ใช่ไหม MRO เล็กๆยังไม่ต้องใหญ่มากเพราะตัวปืนเขาเล็กน่าจะสวยนะครับน่าจะสวยอารมณ์ประมาณนี้นะฮะ โอเคละเดี๋ยวเราลองมาเสียบแม็กให้เพื่อนๆชมภาพดู เดี๋ยวให้ตากล้อง แพนให้ดูนะครับนี่แม็ก AK นะครับกดปลดแม็กตัวนี้นะครับปลดแล้วดันเวลาใส่ต้องใส่ข้างหน้าให้เข้าก่อนนะครับประมาณนี้45องศาเข้ามาแล้วอย่างนี้นะครับให้เขาล็อก ชุดนี้เลยชุดนี้ทั้งชุดเลย สวยๆอย่างนี้เลย แล้วก็วันนี้นะครับ เนื่องจากแบตเขาเป็นแบตเตอรี่นิกแคดเมียมเราขอแนะนำเป็น แบตเตอรี่ นี่ครับ ลิเธียมโพลิเมอร์ ตัวชาร์จ balance cell นะครับแล้วก็ หม้อแปลงชาร์จ balance cell นะครับเป็นชุดของเขาเลย ของเดิมจากโรงงานมายิงได้แล้วนะครับมีลูกให้แล้ว แต่เราแนะนำ แบตเตอรี่ที่จี๊ดจ๊าดกว่าก็คือตัวนี้นะครับถ้าไม่เอาก็บอกได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะยิงได้จะต้องมี ลูกทดสอบอันนี้ลูกทดสอบนะอันนี้เป็นลูกกระสุนจริงๆนะครับเป็นลูก 0.20 ลูกมาตรฐานที่ใช้กับปืนไฟฟ้านะครับ เพื่อนๆถ้าชอบตัวนี้แคปหน้าจอได้ครับ โอเคนะครับ ให้ฝั่งนี้บ้าง สวยๆ เล็กๆน่ารักอย่างนี้นะครับ แคปหน้าจอเก็บภาพประมวลผลไว้เป็น choice อีกหนึ่ง choice นะครับสำหรับคนที่มองปืน AK ดุๆสักตัวหนึ่งนะครับ ก่อนคลิปก่อนหน้านี้ลองกลับไปย้อนดูเราทำรีวิวเป็น AK048SU นะครับกลับไปแคปหน้าจอมาบอกเราได้นะชุดนี้ก็คือชุดที่เราแนะนำจากที่ร้านนะครับชุดพร้อมเล่นจริงๆเราจะตัดชุดนี้ออกก็ได้นะ เหลือแค่ชุดนี้ก็ได้นะพร้อมเล่นเหมือนกันแต่อย่างที่บอกครับแบตเตอรี่นี่แคดเมียมตัวนี้มันเป็นแบต 8.4 โวลต์เวลาใช้งานไปสักพักหนึ่งมันหมดไวมากนะครับประมาณสักแม็กหนึ่งนี่มัน400 นัดนะฮะถ้าใช้แบตเตอรี่ตัวนี้ก็ประมาณสัก3แม็กไม่เกิน 1,500 นัดก็ แบตก็จะหมดไวมากแต่ถ้าเป็นลิเธียมโพลิเมอร์นี้ บอกได้เลยว่า1ถุง 4,000 นัดก็ไหวนะฮะ ชุดของเขาจะประกอบไปด้วยหม้อแปลง1นะครับ แล้วก็ กล่องชาร์จแบต Linkman นะครับเป็นชุดชาร์จแบบ LED นะครับ1นะครับ แล้วก็จะมีตัว แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์อีก1นะ ตัวนี้ปริมาณไฟมันจะเป็น 11.1 โวลต์นะครับโวลต์เต็มๆตัวนี้จะเป็น9.6 นะครับโทษทีนี้เป็น 9.6 นี่เป็น 11.1 โวลต์ รอบมอเตอร์เวลายิงแบตเตอรี่ตัวนี้ก็1วินาทีจะออกประมาณ 12 13 บอลถ้าเป็นลิเธียมโพลิเมอร์ก็ออก15 บอล15 16 บอลนะครับวิธีการใช้งานก็เอามาเสียบชาร์จอย่างนี้ก่อนนะวิธีการชาร์จนะวางลงปุ๊บเพื่อนๆก็เอานี้ไปเสียบปลั๊ก ไฟ LED สีแดงจะขึ้นดวงนี้นะครับถ้าไฟสีเขียวขึ้นดวงนี้คือกำลังชาร์จอยู่ ถ้าไฟสีเขียวดับเมื่อไหร่แสดงว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เต็มแล้วนะครับเต็มแล้ว ก็ประมาณถ้าเป็นตัวนี้นะครับแบตเตอรี่เดิมนี่ประมาณ2ชั่วโมงไม่เกินนี้นะครับไอตัวนี้ก็ประมาณ1ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งก็เต็มนะครับ อยากชาร์จเมื่อไหร่ก็ชาร์จได้ตลอดนะครับแบตอ่อนแบตข้อควรระวังคือห้ามให้แบตหมด นะครับห้ามให้แบตหมดแบตอ่อนแบตอ่อนก็ต้องรีบชาร์จทันทีอย่างนี้นะครับจะเป็นข้อดีมากโอเคเรามาดูวิธีการใส่ใช้งานกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ดูนะฮะ เปิดตัวนี้ขึ้นมา แล้วเอาแบตเตอรี่ตัวนี้มาเสียบนะครับ แบตเตอรี่แบบเดิมก็ร่อนเข้าไปที่ชุดหน้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อแจ็ค มันจะเข้าชุดหน้ายากนิดนะครับ ต้องค่อยๆขยับขยับ เดี๋ยวเราลองดูว่าเสียงเขาเป็นไง ขออนุญาตเสียบก่อนนะครับ มีไฟหรือเปล่าไม่รู้เนาะ safe นะครับ semi โอเค หมดนะครับ เขาไม่ได้ชาร์จแบตจากโรงงานมาให้เรานะ เสียงมันจะแบบว่าอ่อนนุ่มมาก ตึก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 แล้วก็หมดนะครับ ลองดูแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ สมมุติว่าแบตเต็มแล้วนะครับ แบตลิโพ เวลาใช้งานนี่มันจะจี๊ดจ๊าดมากเลยนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ เสียงมันจะแบบ พืดพืดพืดเลยเวลายิง โอเคนะครับ พอต่อแจ็คได้ก็ม้วนสายเก็บไว้บนหลังเตานี้นะครับ แล้วก็พับลง จะจัดในแบบสังคมก่อนนะ นี่ครับ เรียบร้อย อันนี้เป็น semi นะครับ อันนี้เป็น auto safe ไปเราไปยิงกัน ก่อนไปเราลืมบรรจุลูกนะครับ เปิดฝาขึ้น นะครับ ใช้ ลูกกระสุน 0.20 นะครับ ลูกเซรามิกเคลือบลูกพลาสติกเคลือบสารเซรามิกของเราวันนี้ 0.20 กรัมนะครับ เทลงมา จากข้อมูลนะครับ 1 แมกกาซีนเนี่ยบรรจุอยู่ 400 นัดนะครับ ปิดฝา ปั่นนะครับ เกาตรงนี้ ลูกก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ โอเค มาละ ไป เดี๋ยวเรามาดูความเร็วกระสุนปากกระบอกกันนะครับ ขออนุญาตยิงเป็น semi ก่อนนะครับ ไปลองดู โอ้412 นะครับ 400 บวก โอเคครับ เรารู้ละ 400 บวก แล้วเราปรับเป็น auto กัน เดี๋ยวดูว่า 1 วินาทีเนี่ย เขาออกกี่บอลนะครับ16 บอลนะครับ ความแรงก็ขึ้นไปที่ 430 ก็ 400 บวกทุกตัวแน่นอนนะครับสำหรับ AK เวลาปั่นก็ ปั่นเข้าไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่า ถ้าปั่นแล้วได้ยินเสียงดังแกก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 อย่างนี้นะครับแสดงว่าลานเต็มแล้วอย่าฝืนปั่นอีกนะครับเดี๋ยวขดลวดจะขาดก็เอาแค่พอตึงมือครับเราเกาอย่างนี้ประมาณ สักตึงๆเนี่ยสัก 4-5 รอบนี้ก็เต็มก็หมดแม็กแล้วนะครับ อันนี้ถ้ายิงได้ยินเสียงลูกขาดๆก็ ปั่นนะปั่นเรื่อยๆแล้วก็ยิงได้นะยิงอย่างต่อเนื่องก็ต้องปั่นนะถ้าเสียงมันลูกไม่ขึ้นเราก็ต้องเกลาแม็กไปเรื่อยๆ ต้องช่วยหน่อย โอเคนะครับ save ถอดแม็กออก เห็นไหมฮะถอดแม็กออกก็จะมีลูกไหลลงมา 3-4 นัดเป็นเรื่องปกติของปืนไฟฟ้านะครับปืน M4 ก็เป็นเหมือนกันนะครับพอ safe เสร็จปุ๊บเราไม่แน่ใจว่ามันยังมีลูกคาอยู่ลำกล้องหรือไม่ ก็ปรับมาที่ semi ก็ได้นะครับแล้วก็ยิงเคลียร์ลูกก่อน เห็นไหมฮะมี1นัด โอเคนะครับก็ถือว่าตอนนี้ไม่มีลูกแล้ว เคลียร์ safe ปลอดภัย นะครับ safe แล้วก็ถอดแบตเตอรี่ออกเก็บลงกระเป๋าลงกล่องถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นการเล่นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ
ยังไม่ได้วัดความยาวให้
CM076A
ดูเลยครับ
ฮะโอ้ย สงสัยเราจะง่วงนะครับเราทำรีวิวกันตอนกลางคืน ข้อทีขออภัย ดีคุณบอสเขานึกได้หรือวัดความยาวนะเรามาดูความยาวปืนก่อนนะก่อนจบคลิปนี้ น้ำหนัก3โลเรารู้แล้วนะครับ อันนี้ความยาวทั้งหมดมันอยู่ที่74เซนเนาะ
โซลิเคสลงได้
ก็ 29 นิ้วส่วนเคสนี่สบายเลยไม่จำเป็นต้องพับท้ายก็ได้นะครับ อันนี้74เดี๋ยวเรามาดูความสูงนะครับ20เซนนะครับโดยประมาณก็ประมาณ8นิ้วนะครับจากตรงนี้นะ กล่องมันยาวอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว30อยู่แล้วลงได้สบายนะแล้วก็ ถ้าพับ เดี๋ยวนะ ถ้ายืดสุดยืดท้ายสุดลืมไปมันออกแล้วอีกนะฮะ82ก็ลงได้อยู่ดีสบายๆนะ82นะครับ ลองดูแบบพับนะครับพับ กดตรงนี้นะครับ พับมา เหลือ60ใช่ไหมคุณบอสทายไว้ เกือบถูกครับ
ไม่ถึงครับ
52 53ประมาณ20นิ้วครึ่งนะไป21นิ้วประมาณนี้นะครับประมาณ เราเหลืออะไรอีกไหมคุณบอสไม่เหลือใช่ไหม
หมดแล้วครับ
<laughs> หมดแล้วนะหมดเปลือกแล้วเนาะ คิดว่าเพื่อนๆคงจะได้ข้อมูลอย่างละเอียดนะ โอเคนะครับสำหรับรีวิวนี้นะครับฝากเรื่องเสื้อที่นะครับ เสื้อที่ใส่นี้ก็เป็นเสื้อจาก ทีมบีบีกันลานานะครับ หรือว่าทีมแมวหื่นของพี่หนุ่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจเสื้อสวยๆอย่างนี้ก็ เดี๋ยวไลน์เข้ามาอย่างที่ผมบอกครับ ถามเรื่องปืนก็ได้ ถ้าถามเรื่องเสื้อเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์นะครับ ไปสั่งกันเองนะ ไปสั่งซื้อกับพี่เขาเองนะฮะวันนี้พี่เขาเป็นสปอนเซอร์ใจดีแจกเสื้อให้ทีมงานที่ร้านใส่กันนะสวยๆด้านหลังนี่เลือกเบอร์ได้นะครับ เลือกเบอร์ได้จะเอาเบอร์อะไรสั่งพี่หนุ่ยได้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามีอะไรดีๆมานำเสนอก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์นะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ที่สำคัญกด Subscribe แล้วก็ติดกระดิ่งไว้ก็ดีนะครับ จะได้เห็นคลิปวิดีโอดีๆก่อนใคร วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ